สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์มาให้ทุกท่านได้อัปเดตกันอีกแล้วนะครับ โดยคราวนี้ทาง EA ได้ทำการเปิดตัวรถกระบะไฟฟ้า 100% ขนาดบรรจุ 1 ตัน ที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทย ชื่อรุ่นว่า mt30 นะครับ โดยเป็นการผลิตภายใต้แบรนด์ไม้นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ EA โดยจะเริ่มให้ลูกค้านั้นจองได้ภายในงาน Motor Expo จะมีจัดขึ้นช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ และส่งมอบให้ลูกค้าได้ภายในไตรมาสแรกของปีหน้า โดยเบื้องต้นนะครับมีการตั้งเป้าไว้ว่ายอดขายส่งมอบนั้นจะอยู่ที่ 3,000 คันต่อปี กลุ่มเป้าหมายหลักๆก็คือผู้ประกอบการนะครับที่สนใจใช้งานรถไฟฟ้าอย่างเช่น Food Truck ต่างๆนะครับ โดยมีการคำนึงถึงต้นทุนขนส่งและใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม โดยเทคโนโลยี DC Fast Charge จาก EA Anywhere ซึ่งเป็นจุดสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีมาดูกันที่มิติตัวถังของรถคันนี้บ้างนะครับ โดยมีความยาวอยู่ที่ 4,585 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,750 มิลลิเมตร ความสูง 1,940 มิลลิเมตร พร้อมกระบะแบบเรียบเปิดได้ 3 ด้านนะครับ พื้นที่บรรจุถึง 2.5 เมตร คูณ 1.58 เมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กว้างเพียงพอนะครับสำหรับการทำ Food Truck และการขนของที่ไม่ใหญ่เกินไป ขุมกำลังนะครับ เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 80 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด 30 กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกลถึง 202 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ โดยระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ 30-80% ใช้เวลา 15 นาที รุ่นนี้นะครับก็มีสีหลายสีแล้วก็เป็นสีที่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ ได้แก่สีขาว Solid White สีเหลือง Pastel Yellow สีชมพู Pastel Pink สีฟ้า Pastel Sky Blue สีเขียว Pastel Green และสีเทา Pastel Grey โดยตัวรถนะครับมีการรับประกันรถนานถึง 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร และมีการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปีเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าอยู่ที่ 150,000 กิโลเมตร ในส่วนของราคานั้นนะครับ โดยรุ่นสีมาตรฐานจะเริ่มต้นที่ 748,500 บาท รุ่นสีพิเศษ Pastel Edition ราคาอยู่ที่ 766,500 บาท ซึ่งเป็นราคาที่บริษัทเข้าร่วมมาตรการส่งเสริมการใช้รถ EV ของภาครัฐแล้วนะครับ หากใครสนใจก็อย่าลืมไปตามดูในงาน Motor Expo ได้นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ